สวัสดีครับผมนี่ผม เอ แปดเจ็ด ครับขายรถไปน้ำเหรียญดนตรีไปพร้อม มีเรื่องเล่าดีๆมีรถสวยๆงามๆมานำเสนอสิเป็นรถอีหยังรายละเอียดจะไหนเดี๋ยวฝากติดตามครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์สำหรับช่องเฮา โฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสอง search คำว่าศิลปินรถบ้านมือสองครับเห็นช่องทันทีครับ แล้วก็เพจร้าน แปดสิบเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด บ้านดงกลางตำบลบ้านโต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับ ฝากขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามไปแล้วนะครับเด้ออ่ะมื้อนี้มาเบิ่ง มีรถอย่างมานำเสนอสวยๆราคาถูกๆลดราคาหลักล้านครับจากราคาเงินสดป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทตอนนี้เหลือบ่ถึง สองแสน ครับ รถคันนี้สภาพสวยๆมือเดียวป้ายแดงครับย้ำว่ามือเดียวป้ายแดงไม่แสนกว่าบาท ไม่แค่แสนกลางๆนะครับเนาะสำหรับ รถคุณหมอนะครับคันนี้เป็น Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล ปี สองพันสิบสอง ครับผม ตัวนี้สิเป็นตัวเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับเป็นตัว minor change แล้วเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับเนาะเป็นได้สีดำสวยๆรถ ได้มือเดียวป้ายแดงครับเป็นรถคุณหมอนำเอามาเบิ้งครับโดยรอบโดยร่วมกันนะครับ อ่าจะได้รถสีดำไฟหน้าสวยๆครับใสๆเลยล่ะ ไฟหน้าใสๆไฟตัดหมอกก็ยังสวยนะครับ รถจอดในโฮมตลอดครับรถคันนี้ เจ้าของรถดูแลดี บ่ได้ขี่ไปทางไกลหลายกะแค่จากบ้านไปโรงพยาบาลกันนั่นแหละครับอ่าได้แม็กขอบ สิบหก นิ้ว ยางสวยๆเต็มๆนะครับยางโยโกฮามาแอดแวนพร้อม อ่ายางตัวนี้ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างราคาสูงนะครับ นิ่มเงียบอ่าได้ไฟเลี้ยวตรงกระจกอ่าเป็นตัว ไฟเลี้ยวตรงกระจก การความปลอดภัยก็สูงขึ้นครับ อ่าเมื่อเปิดเป็นสีโครเมียมมาจากโรงงานครับ โครเมียมมาจากโรงงานตัดกับสีดำเลยสวยงามครับ ยางกัน น้ำกระจกก็เป็นสีโครเมียมเหมือนนะครับก็ขอบยางตัวนี้เป็นโครเมียมรอบคันโครเมียมตัดดำถือว่าสวยครับ เดี๋ยวรถสีดำงามๆนะครับเนาะดำเหลี่ยมโมงๆครับผม ไฟท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี ครับตัวไม้แล้วเป็นตัวไม้เนอร์ไฟท้าย แอล อี ดี นี่สีม่วงมาสลับเบื้องหรูหราขึ้นนะครับ ตัวหนังสือตัวโลโก้นิสสันทุกอย่างยังอยู่ครบครับจากโรงงานนะครับเนาะ รอบคันสวยๆมีสเกิร์ตมีอ่าสปอยเลอร์ตูดเป็ดครับนิดหน่อย เพื่อความสปอร์ตนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา โดยรวมสวยๆครับคันนี้ครับ สีสันสวยงามครับทางร้านได้เก็บรายละเอียดในการขัดสีการลงเงาการเคลือบแว็กไปแล้วครับ รับรองว่าไปเนี่ยใส่ได้ทันทีครับเพราะต้องไปเฮ็ดอย่างเพิ่ม คันนี้ภาษีปีหกแปดครับธันวาหกแปดเลย ธันวาหกแปดอ่าใส่ได้อีกยาวๆครับ ใส่ได้อีกสิบเอ็ดเดือนครับ ธันวาหกแปดเกือบปีครับ เอ็ดเดือนแล้วมาเบื้องภายในกันครับ ภายในสวยๆ คันนี้ได้หยังครับ ได้เบาะหนัง หนังแท้นะครับ ตัวนี้เป็นหนังแท้ เป็นหนังแท้จากโรงงานนิ่มๆอ่า เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าไม่ว่าสิเป็นเอนหรือว่าสิเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า คอนโซลลายไม้ คลาสสิกคลาสสิกแบบนี้หรูหราแบบนี้ครับ หัวเกียร์เป็นหุ่มหนังครับ หัวเกียร์หุ่มหนัง ได้แอร์ดิจิตอลอ่าแอร์ดิจิตอลเนาะครับตัวนี้อ่า เครื่องเล่นเป็น ซี ดี สี่แผ่นครับผมเฮ้ยหกแผ่นครับ ขอโทษหลายๆหกแผ่นครับ สามารถใส่ที่ซีดีได้หกแผ่นครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดไปเบิ้งฟังผล ตอนนี้เบิ้งโดยรวมก่อนครับ คอนโซลลายไม้แผงประตูมีลายไม้ครับ เป็นหนังนะครับ หุ้มหนังสลับกับลายไม้ คลาสสิกแล้วก็หรูหราครับมึงคลาสสิกแล้วหรูหรา อ่ามาฝั่งผู้โดยสาร รีวิวกันละเอียดละเอียดครับ อ่าแผงประตูเหมือนเดิมเป็นลายไม้ ครับเป็นหนัง ผสมกับลายไม้เบื้องแล้วคลาสสิกเบื้องแล้วหรูหราครับ ของโดยสารกว้างขวางครับรับรองว่านั่งสบายสบายเลยครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นี่โอ้นิ่มหลาย เป็นรถผู้บริหารเลยเหรอครับคันนี้ เอ่อมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยบ่ต้องห่วงว่าสิบ่เย็นนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังใหม่พร้อมอ่า รับรองว่า ประโยชน์ใส่สอยนี่สุดยอดครับ นุ่มๆเบาะนุ่มๆนั่งสบายๆกว้างๆด้านหลัง ห้องสัมภาระ ห้องสัมภาระอ่ะห้องสัมภาระครับ กว้างขวางครับ รับรองว่าใส่ของนี่ประโยชน์ใส่สอยใส่ได้หลายครับ ประโยชน์ใส่สอยนี่ใส่ได้หลายเหมือนเดิมน็อตไม่ขยับครับ น็อตฝาถ่ายเหมือนเดิมครับสวยๆเลยล่ะ ฝาถ่ายเดิมๆสวยๆโรงงานครับ เครื่องใหม่เครื่องมือมีหยังแน่ครบบ่มาเบิ่งครับ ก่อน service หน้า โฟมยังเต็มๆเลยครับโฟมตัวนี้มาจากโรงงานเต็มๆสวยๆ เครื่องใหม่เครื่องมือแม่แรง บอกเบิกครบนะครับ ส่วนยางอะไรมันอยู่ข้างล่าง ดูยางอะไรอ่ายางอะไรก็อยู่ครับครบๆไม่ไหมเลยครับ ยางอะไรยังเหลี่ยมงงๆไม่เคยลงดินเลยซ้ำมั้งนี่สวยๆครับ สวยกันเลย สวย อ่า ที่นั่งผู้โดยสารฝั่งขวาเหมือนเดิมครับ สวยๆแผงประตู ยังแน่นๆไล่ไม้สวยๆว่ามีแตกว่ามีเล่า อ่าเบาะก็ยังสวยๆครับกว้างๆนิ่มๆครับตัวนี้รับรองว่านิ่มผู้รักผู้ใหญ่นางสบายครับสำหรับผู้บริหารเนี่ยโอ้ ลดราคาหลักล้านเนาะครับ สมราคาเพิ่น อ่าเบิ่งแผงประตูสวยๆผ้าหลังคา ผ้าหลังคาครับขาวๆคือเก่าครับสะอาดสะอ้านสะอาดคักโอ้คนดูแลได้ดีครับ จอดแต่อยู่ในโฮมรถคันนี้ อ่าเบาะฝั่งคนขับ แผงประตูสวยๆเหมือนเดิม ไล่ใหม่ยังสวยบ่มีแตกบ่มีหลอกเพราะว่าเป็นของแท้มาจากโรงงานครับ ตัวนี้ได้ปุ่มสตาร์ทนะครับได้ปุ่มสตาร์ท กุญแจ keyless ปุ่มสตาร์ทอ่านี่ครับปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction cruise control มีครบครับ cruise control มี multifunction ปรับเกี่ยวกับวิทยุครบครับเบาะ ไฟฟ้า อ่า เบาะไฟฟ้าใช้งานปกติสีเอ็นสีเลื่อนเดินหน้าถอยหลัง ใส่ได้ปกติครับอ่าเดี๋ยวดู เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันเลยครับสตาร์ทเครื่องกันเลยยังไม่เสียเวลามาเบิ้ง เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ครับคันนี้ อ่าสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องนิ่มๆครับ เครื่องนิ่มๆเลยคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน หรือว่าใส่หน่อยครับรถสิบสองปี แลนปีละแค่หนึ่งหมื่นกิโลหมื่นเศษเศษ เดี๋ยวเบิ้งของเครื่องกันครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับยังนิ่มๆครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ ห้องเครื่องสวยๆ ห้องเครื่องสวยๆครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบครับ สองพันซีซี ก็ถือว่าบ่ได้อัตราสิ้นเปลืองนี่บ่บ่หลายครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัด สำหรับบอดี้เพิ่นสำหรับรถผู้บริหารก็ถือว่าประหยัดนะครับเดินทางไปไสมาไสสะดวกปลอดภัย เครื่องนิ่มๆครับน็อตฝากระโปรงกับบ่เคยขันครับเหมือนเดิม บ่เคยขันบ่เคยแกะครับผม เดิมๆเนาะครับ เดิมกันเลย โลโก้โลโก้ยุครบ แผ่นกันความร้อนกันยังแข็งๆเลยครับนี่ แข็งๆแน่นๆกันเลย น็อตไฟน็อตเฟยครับยังบ่เคยขัน รับรองความพอใจครับรถคันนี้สวยครับ สวยเราก็นาใส่มากช่วงล่างเพิ่นนี่แน่นอนเลยครับ แน่นนึบสมราคาเงินล้าน สมกับรถราคาหลักล้านแล้วครับรถคันนี้ เดี๋ยวมาสรุปราคากันครับ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล ปี สองพันสิบสอง รถมือเดียวป้ายแดงรถคุณหมอครับ รถคุณหมอรถผู้หญิงใส่นะครับ รถคุณหมอ สีดำสวยๆยังสี่ สภาพดีๆยังสี่ครับจากหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันบาทอันล้านนั้นเอาถิ่มครับปลายก็เอาถิ่ม เหลือแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท สำหรับรถราคาหลักล้านออปชั่นทุกอย่างกับหลักล้านคือเอาช่วงล่างแน่นๆคือเอาครับพวงมาลัยนี่ยังแน่นติ๊กเลยครับรับรองว่าไม่มีเสียง ค้อนเสียงหยังรับรองครับผมรถคันนี้ได้รถดีคุณภาพดีราคาถูกสีสันสวยงามประวัติดีครับผมอ่าสำหรับ Nissan teana สองร้อย XL คันนี้ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับอ่าติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับหรือว่ามาเบิ่งรถได้ที่ร้าน แปดสิบเจ็ด บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด บ้านตรงกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผมฝากกดติดตามช่องครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเดี๋ยวมีรถสวยๆมาแนะนำอีกครับเดี๋ยวมารีวิวลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ